สวัสดีครับผมกบ บางพระกับช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีนปี 2485 นะครับ EP นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับซึ่งพิมพ์แต่งองค์นี้นะครับก่อนหน้านี้เนาะคือปกติแล้วโดยพื้นฐานของผมเนี่ยผมจะเล่นพระหล่อเดิมนะจะเลือกเล่นพระที่ว่าหล่อสมบูรณ์สภาพที่ผมเล่นก็คือ 80% ขึ้นไปนะครับแล้วก็คือ บางอารมณ์บางจังหวะเนาะก็คืออารมณ์เฮ้ยอยากได้พิมพ์แต่งเว้ยเราก็แบบหาพุทธศิลป์ของช่างนะครับที่ว่าเราอยากได้เราก็ลองหาข้อมูลของช่างหลายๆท่านนะครับก็คือมีช่างโอเล็ก ช่างบอยช่างเต่านะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านเลยนะ มีอีกหลายๆท่านเลยคือแบบผมดูแล้วแบบเอ้ยผมอยากได้พุทธศิลป์ของช่างบอยนะครับช่างบอยปัตตานีแต่ก็คือแบบ หาคิวแต่งเนี่ยคือมันยากไงและพักหลังคืองานของช่างบอยเนี่ยคือเขาไม่ค่อยมีหมุนเวียนในท้องสนามนะครับคือเราก็ ลองดูช่างอื่นจังหวะไปเจอช่างเต่านะครับช่างเต่าสมุทรปราการเนาะก็คือเฮ้ยเราก็ ติดต่อเขา หาข้อมูลแล้วก็หาพระไปแต่งนะครับซึ่งพระที่ผมเอาไปแต่งเนี่ยก็คือจะเป็นพิมพ์เสาห้านะครับพิมพ์เสาห้า ก็คือที่หลักๆเลยที่ผมเอาไปแต่งก็คือผมจะเน้นโค้ดชัดๆนะครับ ซึ่งผมตั้งใจว่าถ้าแบบขายไม่ได้เนี่ยคือเราก็เก็บไว้ใช้เองได้ส่วนใหญ่ที่ผมจะเล่นพระนะครับคือผมก็จะเลือกพระที่ว่าสวยถูกใจก่อน เลือกเข้ามาถ้า ปล่อยให้ท่านอื่นเช่าได้มีกำไรนิดหน่อยคือเราก็แบ่งไปนะครับแต่ถ้าแบบ ปล่อยไม่ได้ ถึงติดมือเราอะไรเงี้ยก็คือเราก็ยังชอบอยู่นะคือเราอาศัยความชอบของเราเป็นหลักเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปรับชมกันดูนะครับว่าหลังจากที่แต่งเสร็จเนี่ยพุทธศิลป์เป็นยังไงนะครับ ก็ องค์ที่ผมเอามาแต่งนะครับก็จะเป็นพิมพ์เสาห้านะซึ่งลักษณะโดยรวมของเขาเนี่ยก็คือ พระที่เอามาแต่งเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยคือเขาจะเอาพระที่หย่อนสวยมานะครับคือพระที่แบบ ช้ำๆนะครับแต่คือเน้นโค้ดเป็นหลักนะเนี่ยอย่างองค์เนี้ยก็คือแบบช้ำนะลักษณะองค์นี้คือแบบจะออกแบบเอียงๆนิดนึงฐานจะเอียงนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลังก่อนที่จะไปแต่ง นะครับ แต่คือข้อดีของพระองค์นี้นะครับคือโค้ดธรรมจักรเนี่ยคือต่อเต็มเลย เต็มแบบเรียกว่า 100% เลยนะครับแล้วถ้าอย่างโค้ดอกเรานะผมตีให้ 85% นะ แล้วก็รอยตะไบเนี่ยคือเป็นรอยตะไบเอกลักษณ์ของพิมพ์เสาห้าเลยนะครับแล้วโค้ดตัวเนี้ย ผมถือว่าเป็นโค้ดที่ดูง่ายนะคือยังไม่มีทำเก๊ออกมา ถ้ามีทำเก๊ออกมานี่ก็แบบน่าจะปวดหัวนะเดี๋ยวเราไปดูพุทธศิลป์ หลังจากการแต่งเสร็จแล้วนะครับ อย่างเม็ดพระศกนะอย่างช่างเขาที่แต่งมาเนี่ย เม็ดพระศกชัดเลย อย่างดวงตา ของหลวงพ่อนะครับ จะเหมือนกับองค์หลวงพ่อเลยแล้วก็มีแบบอุณาโลมเนาะ ปากขององค์หลวงพ่อจมูกนะครับ ซุ้ม โอ้โหวิจิตรเลยนะครับ วิจิตรองค์เนี้ยที่ผมเอาไปแต่งนะครับผมใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ2 เดือนนะครับ จนกว่าเขาจะแต่งเสร็จนะดูอย่างนิ้วนะครับ ดูอย่างนิ้ว ผมนี่โรคจิตมากเลยนะผมชอบดูแบบ พาดของหลวงพ่อมือของหลวงพ่อนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพประกอบรวม อันนี้โค้ดนะครับ โค้ดก็ยังอยู่เดิมนะ คือโค้ดเนี่ย อันนี้โค้ดนะครับคือโค้ดมันยังแบบคมชัดเลยนะคมชัดเลย บริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลัง พระศกนี่แกะแบบโอ้วิจิตรมากเลยนะครับ วิจิตร ลักษณะของซุ้มแล้วก็จะมีตอกโค้ดต่อเต่านะครับเป็นเอกลักษณ์ของช่างเขานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของช่างเขา โค้ดนะครับ โค้ดตัวนี้ผมมองว่าเอ้ย เป็นโค้ดที่น่าเล่นนะโค้ดเนี่ยคือเขาก็จะมีหลายตัวนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องลองส่องดูบ่อยๆหรือหาข้อมูลในกลุ่มก็ได้ หลักๆก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปชมองค์จริงกันดูนะครับ เราก็มาดูองค์จริงกันนะครับอย่างองค์นี้นะผมมองว่าเฮ้ยเขาแต่งมาได้แบบพจศิลป์ที่สวยงามนะแล้วเขาก็มีการฉลุนะครับ ฉลุ ให้แบบให้องค์พระได้มีมิติมากขึ้นนะครับ อย่างพวกบัวนะ พวกบัว ใบหน้าหลวงพ่อพวกซุ้มนะครับบริเวณด้านข้าง นิ้วมือ ลักษณะด้านข้างนะครับ ได้มิติมากเลยนะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะเม็ดพระศกด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยคือตรงกันเลยนะครับ ตรงกันเลยนะ นี่นะครับบัว สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาส่ององค์จริงกันดูนะครับเดี๋ยวดูใบหน้าก่อนเลย ใบหน้านะครับ ใบหน้าหลวงพ่ออิ่มเอิบมากนะครับ เม็ดพระศกเด้งชัดเลยนะครับ การเก็บรายละเอียดของซุ้มเนี่ยผมถือว่าเฮ้ย ช่างเขาประณีตมากนะครับ นะครับอย่าง องค์ลำตัวของหลวงพ่อนะครับ เขาจะแบบได้สัดส่วนเลยนะ ดูอย่างนิ้วนะครับ นิ้ว หลวงพ่อ บริเวณบัว บริเวณด้านซุ้มนะครับ ก็ได้ระดับนะครับ ดูเม็ดพระศกเห็นไหมครับด้านหน้าด้านหลังตรงกันเลยนะ คือเวลาเพื่อนๆจะหาพระแต่งไปแต่งนะผมว่าก็ต้องหาแบบ พระฟอร์มที่มันสวยด้วยนะ โค้ดธรรมจักรก็ชัดนะครับอกเราวิหารก็ชัดเจนนะครับ รอยตะไบเนี่ยเป็นตามสูตรของพิมพ์เสาห้าเลยนะ ถ้าแบบเพื่อนๆเล่นไปนานๆเนี่ยก็คือแบบ จะเข้าใจถึงหลักการตะไบของแต่ละพิมพ์นะครับแต่ละพิมพ์เขาก็จะแบบ ไม่เหมือนกันนะอย่างว่านะครับพระเขาหล่อมาจากหลายโรงหล่อนะพุทธศิลป์เขาก็จะไม่เหมือนกันการเก็บรายละเอียดเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เบื้องต้นผมก็เอาให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ